มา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 เอาตัวนั้นแหละตัวเฮานะตัวมา อย่าเสียวอย่าเสียว อย่านิ่งอ้ายอย่านิ่งอย่านิ่งนก อย่านิ่งแม่อย่านิ่งแม่
สามตัว นี่คือสามตัวนี่ สี่ตัว
มาเนอขึ้นได้ รีบเลย
สี่ตัวมันนั่งหมดแล้วก็ใครนะ ห้าตัวไป มันนั่งบ่ตัวหนึ่ง สองตัวมันคือซาก ตัวน้อยๆ หกตัวแล้ว ตัวนั้นคืออาบกินยาแล้วตัวนั้น คืออาบน้ำมันมีได้สุด อารมณ์เลยปืนมันงับเลย
แต่เสแต่เสอารมณ์ดีสุด เปีย
อย่างห้าได้สองตัวได้มัน
ลงแท้เบิ่ง
เออ มาอีกแล้วนี่ตามมาเป็นนก
มาเลย
อืม
ถ้ามันนั่งตัวหนึ่งแล้วนั่ง
บางตัวมันบ่อาบน้ำเลยได้มันจะนั่งมา
อืม
เนี่ยโอ้ปลา โอ้มาแล้ว นั่งเลยนั่งเลย ถึงไปจะซักไปแอนพาย <laughs> อีนี่ตัวนั่งหกเจ็ดตัวเก้าตัวสิบตัวนั่งเบิ่งมันอยู่ลา
อืม
อืมตัว อันจะสองตัวได้ สองตัวสามตัว
สาม หก หกตัว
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 จะมัดขามันเลยเด็ก มัดขามันเลย
เบิดหนึ่งเด้อเบิดหนึ่ง
จะได้ละจะได้ละ ลูกตัวนี้ ได้ละลูกตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ว่าตัวว่า ก็สองเบื้องนี่ นี่ นี่นับประตู ไม่เกาะไม่ตัว
มันจะโยแล้วเนาะเสียงเนาะ
เออจิโยเลยเมื่อกี้
แต่นั้นบุโยนี่
นี่แหละมันไม่จะมือไม่ได้จังไป
ลงดื่มเลย
นั่ง
ลืมเอาแล้วแล้ว ลืมเอาเดียวสองตัวมี
อืม ยังกลับมานั่งนั่งก่อน
สองตัวเลย ที่ว่าสิหลายบ่หลายตัวเลย ได้สองตัวซ้ำแล้วเนาะ
นั่งก่อน
โอ้เสียงมีเสียงว่าละ
โอ้ยมันนั่งเมื่อกี้นะเนาะงามงาม
อืม
นั่งก่อน เออ
ไปวัดโอ้เสียงบ่ได้เลย เสียว่า
กลับมาก่อนนั่งนั่งนั่ง นั่งจังจ้ะ
นี่ไงล่ะ
ให้มันนอนก่อนไม่อยากนอนละ
ไปหมดแล้วเสียง
ไปหมดแล้วเด้
ไปหมดแล้วเสียง
ไปหมดแล้วได้แต่ตัวเดียว